สวัสดีครับ ผมสาครับ วันนี้มา review หูฟังจากแบรนด์ Suunto Suunto Sonic และ Suunto Wing ครับ ก็ได้ทดลองใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับสำหรับตัว Suunto Wing นะ อันนี้นะครับมากับผมเนี่ยสาม marathon แล้วตั้งแต่ เอ ที เอ็ม แล้วก็บุรีรัมย์ marathon นะครับ แล้วก็ต่อด้วยเกียวโต marathon นะ อันนี้ marathon สามงานเลยนะครับ แล้วก็ตัว Suunto Sonic นะครับจะเป็นอันใหม่ที่เพิ่งได้มาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ใช้โรงงานที่สารคาม สิบ นะครับ ระยะ สิบ กิโลเมตร แล้วก็ที่งานขอนแก่น ยี่สิบเอ็ด ในระยะ half marathon นะครับสองอันนี้ใช้มาแล้วจะมีความรู้สึกยังไง สเปคมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วราคาจะเป็นยังไงบ้าง ใครที่เหมาะกับรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างสำหรับหูฟังแบบ Bone Conduction ใหม่ล่าสุดจาก Suunto ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ มาคุยกันไปทีละอันทีละอันนะครับ มาดูนะว่าข้างในมีอะไรนะครับ ชึบเปิดกล่องออกมา โอ้โห เป็นไง เป็นเหมือนแท่นชาร์จของเขานะแกะออกอันนี้คือฝาครอบ อ่าอย่างนี้สองชิ้นแบบนี้นะ วางลงไปชาร์จได้ ตัวนี้มีอะไร ก็มีคู่มือต่างๆ แล้วก็แพ็กเกจน่ารักมากๆเลย อันนี้คืออะไร สายชาร์จนะครับ แล้วก็มี earplug ด้วย มี earplug แถมมาให้ด้วยนะครับ อุดหูกล่องหนึ่งเล็กๆอ๋ออะไรอ่ะ เป็นถุงสำหรับใส่พกพาถุง Suunto นะครับ น่ารักมาก วางบนแท่นชาร์จเสร็จก็จะมีตัวนี้ล็อกเป็นกรอบล็อกฟึบล็อกแบบนี้ก็พกพาไปไหนมาไหนได้สำหรับตัว Suunto Wing กันก่อนนะ หลังจากที่เราแกะกล่องกันแล้วเรียบร้อยแล้วก็ดูการออกแบบมาจัดวางมาในกล่องที่สวยงามนะ และมีตัวหูฟังวางอยู่อย่างนี้นะครับอ่าตัวนี้จุดเด่นของ Suunto Wing ก็คือเขาจะมีตัวที่เรียกว่า power bank นั่นเองเนี่ยคือ power bank นะครับซึ่งจะสามารถทำให้เราเนี่ยมีแท่นวางเก็บอ่าเก็บไว้แล้วก็ชาร์จไปด้วยในเวลาเดียวกัน ตัวนี้ผมชอบมากๆเลยนะเนี่ยนะครับแพ็คใส่อย่างเงี้ยแล้วจุดเด่นอีกอันหนึ่งของเขาก็คือเขาจะมีไฟส่องสว่าง เป็นสีแดงๆ สวยดีเท่ดีนะครับ เวลาวิ่งกันตอนกลางคืนจะสวยมากๆเลย และสามารถที่จะปรับให้มันเป็นแบบกระพริบได้ด้วยนะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยวิ่งไปได้นานนะครับผจญภัยไปได้ในเส้นทางที่ไกล แล้วก็อาจจะแบบขึ้นเขาลงห้วยนะครับ นานหลายชั่วโมงอาจจะเป็นวันนะสำหรับตัวนี้ก็เลยจะมี power bank มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น bone conduction อย่างที่เราทราบกันดีก็คือสามารถที่จะใส่เข้าไปแล้ว เราจะยังได้ยินเสียงสิ่งรอบข้างอยู่นะครับ เป็นเสียงสิ่งแวดล้อม เสียงรถ เสียงคนเรียก เสียงสัตว์ป่า เสียงอะไรทุกอย่างนะ มันจะได้ปลอดภัยนะครับ ไม่อันตรายเกินไป ถ้าเกิดว่ามีอะไรอุดหูหรือว่ามี หูฟังที่มันเสียงดังเกินไปแล้วกดอยู่ในหูเราอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับซึ่งเทคโนโลยี Bone Conduction เนี่ยเขาจะใช้วิธีการส่งคลื่นของเสียงเนี่ยเข้าไปผ่านตัวของกระดูกตรงกระดูกของกะโหลกของเรานะครับไม่ได้ผ่านอากาศเหมือนอย่างหูฟังที่เป็นแบบทั่วไปที่เป็น in-ear หรือที่เป็นหูฟังทั่วๆไปที่ที่ใส่เข้าไปตรงหูหรือว่าวางใกล้ๆหูนะครับตัวนั้นก็ยังเป็นลำโพง speaker เล็กๆผ่านอ่าสั่นสั่นใช่ไหมแล้วก็ส่งสัญญาณผ่านอากาศเพื่อที่จะเข้าไปที่หูเราแต่ตัวนี้คือเขาจะไปสะเทือนตรงกะโหลกนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ชินนะเวลาใส่จะรู้สึกว่ามันจะสั่นๆนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ตอนแรกๆก็รู้สึก รำคาญเหมือนกันนะ <laughs> นิดๆอะไรเงี้ยแต่นานๆไปก็จะชินนะครับเพราะว่าถ้าเน้นความปลอดภัยตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอันหนึ่งเลยสำหรับ Bone Conduction นะครับสำหรับตัว Suunto Wing เนี่ยมาด้วยกันสองสีนะครับเป็นสีดำนะครับหรือว่า Suunto Wing Black แล้วก็ตัวนี้เลยสีแดงนะครับ Suunto Wing Lava Red นะในราคา เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสเปคของเขาเนี่ย จะมีขนาดนะครับอยู่ที่ความกว้าง เป็นเซนนะ สิบจุดสองห้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความยาว สิบสองจุดหกห้า เซนติเมตรส่วนความสูงนะถ้าวางที่พื้นนะจะสูงอยู่ที่ สี่จุดหกห้า เซนติเมตรนะครับตัวของน้ำหนักจะอยู่ที่ สามสิบสาม กรัมและ material จะเป็นซิลิโคนนะครับที่หุ้มตัวของไทเทเนียมอลลอยอยู่เบามากๆเลยนะ สามสิบสาม กรัมเท่านั้นเองนะครับการกันน้ำจะอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด อ่ามาคุยกันตอนหลังอีกทีนึงนะว่าการกันน้ำในระดับแบบ ไอ พี หกสิบเจ็ด ไอ พี ห้าสิบห้า เนี่ยมันกันได้แค่ไหนในตอนที่เราเลือกนะครับว่าจะซื้อตัวไหนระหว่าง Wing กับ ตัว Sonic นะจะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับส่วน power bank เนี่ยจะใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงเพราะว่าตัว power bank เนี่ยจะเก็บไฟได้เอาง่ายๆนะคือเก็บไฟได้สำหรับการฟังเพลงเนี่ยยี่สิบ ชั่วโมงนะครับแต่ว่าตัวหูฟังเนี่ยสามารถที่จะเก็บไฟได้สำหรับการฟังเพลงอย่างเดียวนะสิบ ชั่วโมง power bank ขนาดจะอยู่ที่ เก้าจุดสามห้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็กว้าง สี่จุดแปด เซนติเมตรและสูง สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับตัวเคสจะเป็นพลาสติกแล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่สิบ กรัม ตัวนี้กันน้ำได้อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบห้า อ่าการกันน้ำจะต่างกันนะกันน้ำของตัวหูฟังเนี่ยจะอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ ตัว แบตเตอรี่เนี่ยตัว power bank เนี่ยจะอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบห้า นะครับสามารถที่จะใช้งานนะครับในอุณหภูมิลบยี่สิบองศาได้โอ้ติดลบเลยนะก็หนาวมากเลยนะแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ในอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่หกสิบองศาเลยนะครับก็ค่อนข้างร้อนมากๆครับจริงๆก็คือไม่ควรไปวิ่งหรอกหกสิบองศา ช่วงนี้สี่สิบองศาก็วิ่งแทบจะไม่ได้แล้วนะครับการเชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะกับโทรศัพท์มือถือหรือว่านาฬิกาที่มีระบบตัวบลูทูธเนี่ยในการส่งสัญญาณเพลงอะไรเนี่ยมาให้เราได้ speaker แล้วก็ตัวของไมโครโฟนของเขาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ แตกต่างกันนะระหว่างสองรุ่นนะครับสองรุ่นนี้สองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยอ่ามาดูกันใกล้ๆนะครับตัวนี้ ตัวสีแดงตัวนี้จะเป็นหูฟัง ตัวนี้นะหูฟัง ที่มันเป็น bone conduction นะครับวางแปะอยู่ที่ขมับของเราใช่ไหมจะมีปุ่มอยู่ทางด้านซ้ายนะครับปุ่มนี้นะปุ่มทางด้านซ้ายตัวนี้เป็นปุ่มควบคุมนะครับถ้ากดหนึ่งครั้งปุ๊บจะเป็นเล่นเพลง อ่าเล่นเพลงนะ สองครั้ง สองครั้งจะเลื่อนเพลงเป็นเพลงถัดไปถ้าสามครั้งนะครับสามครั้ง ติดกันนะก็จะย้อนกลับไปเป็นเพลงก่อนหน้าอ่ากดหยุดก็กดหนึ่งครั้งนะครับสำหรับตัวของปุ่มด้านล่างมีเขียนว่าบวกลบตัวนี้ก็คือบวกบวกก็คือเพิ่มเสียงอ่าหรือว่าเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่อง ส่วนลบ ลบเนี่ยจะเป็นลดเสียงแล้วก็ถ้ากดกดปุ่มลบเนี่ยค้างไว้นะครับประมาณสามวินาที จะ เปลี่ยนระบบไฟตรงนี้ได้นะครับระบบไฟมันจะมีอยู่สามระบบนะก็คือไฟค้าง แล้วก็ไฟกระพริบแล้วก็ไฟอันนี้ไฟกระพริบนะแล้วก็อันถัดมาเป็นไฟ เอส โอ เอส นะนี่คือไฟ เอส โอ เอส นะอันนี้ไฟ เอส โอ เอส ถ้ากดค้างอีกทีนึงก็จะปิดนะปิดไฟอ่าสมมติกลางคืนอีกอยากเปิดไฟกดค้างอ่าเปิดไฟขึ้นมาก็จะเป็นโหมดแรกนะครับเป็นโหมดไฟค้างก่อน อ่าเราก็จะสามารถที่จะสลับโหมดตรงไฟตัวนี้ไปได้เรื่อยๆนะประมาณนี้ในการควบคุมต่อมาเป็น Suunto Sonic แกะกล่องตัวนี้กันก่อนครับสำหรับ Suunto Sonic เป็นไงบ้างนะดูกล่องรอบๆกันนะสีที่ได้มาจะเป็นสีตัวโปรโมทของเขาเลยนะสีลามนะครับหรือว่าสีมะนาวนั่นเองนะ ออกมาแล้วครับชึบเปิดกล่องออกมาดูสิโอ้โห สีสวยมากๆเลยนะชึบ อือหือ แกะออกมาแล้วนะครับวัสดุจับดีมากๆเลยนะครับเนียนๆนะ ชาร์จได้แล้วก็จะมีปุ่มเหมือนกันนะครับมีปุ่มบวกลบแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับด้านซ้ายก็จะมีปุ่มเหมือนกันเด้อันนี้อะไรคู่มือถุงแล้วก็สายชาร์จอ่าอย่างนี้นะมีสายชาร์จมาให้แล้วก็เป็น ถุงใส่ของ Suunto หลังจากที่แกะกล่องกันดูแล้วว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ่าผมจะเปิดให้ดูอีกทีนึงนะเปิดกล่องมามันก็จะวางอยู่อย่างนี้สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีอ่าคู่มือแล้วก็มีถุงมาให้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีสายชาร์จให้นะครับสำหรับตัวนี้จะไม่มี power bank นะมีแค่นี้ใช้วางลงไปด้วยกันได้นะสำหรับ ตัว Suunto Sonic กับ Suunto Wing นะเออถ้าใครมีทั้งสองอันก็คือใช้ด้วยกันได้แต่ว่ามันไม่พอดีนะครับมันไม่พอดีมันต้องดันๆเข้าไปนิดนึงเพื่อให้มันไปชาร์จตรงเนี้ย คือตรงแท่นมันไม่พอดีนะจริงๆก็คือไม่ควรหรอกเราก็ชาร์จโดยใช้สายชาร์จปกตินั่นแหละนะครับตัว Suunto Sonic เนี่ยเขาก็จะมี ดีไซน์ที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สองสีก็คือสีดำนะครับแล้วก็สีลามหรือว่าสีมะนาวน้องมะนาวอันนี้นะครับสวยดีนะน่ารักดีนะก็คือใส่แล้วมันก็จะแบบค่อนข้างโดดเด่นใส่กับเสื้อสีมะนาวก็คือจะยิ่งแบบเข้ากันมากนะครับมาในราคานะครับ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทอ่าก็คือถูกกว่าตัว Suunto Wing อยู่ สองพัน บาทสำหรับ Suunto Sonic นะครับขนาดจะอยู่ที่ สิบจุดสอง เซนติเมตรยาวเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้าหก เซนติเมตรและความสูงจะอยู่ที่ สี่จุดหกห้า เซนติเมตรในส่วนของน้ำหนักจะเบากว่าตัว Suunto Wing อยู่ สอง กรัมก็คือจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด กรัมก็ค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยนะเคสหรือว่า material ในการผลิตของเขาเนี่ยก็คือเหมือนกันเป็นไทเทเนียมอลลอยหุ้มด้วยซิลิโคนเหมือนกันนะแล้วก็การกันน้ำจะอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบห้า ต่างกันนะตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ กันน้ำได้กันฝนได้นะครับวิ่งใส่วิ่งใส่อะไรได้นะฮะประมาณนี้นะฮะแต่ใส่ว่ายน้ำนี่ไม่แนะนำสำหรับตัว Suunto Sonic นะครับการชาร์จนะครับจะอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็คือชาร์จแล้วเต็มแล้วก็ใช้ไปได้สิบ ชั่วโมงการเชื่อมต่อก็คือปกติเหมือนกันเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง นะครับแล้วก็ถ้าเกิดวัดเป็นระยะน่าจะประมาณสักสิบเมตรอะ สิบเมตรสมมุติว่าเราวิ่งใช่ไหมเราซ้อมวิ่งเนี่ยก็เคยเคยใช้ซ้อมวิ่งนะวางโทรศัพท์ไว้แล้วก็วิ่งลู่ เอ่ออยู่บ้านอย่างเงี้ยก็ก็ใช้ได้ปกติแต่ถ้าเป็นสนามกีฬาอย่างเงี้ยมันกว้างบางทีมันก็จะมีสัญญาณขาดนะครับเพราะว่ามันไกล ตัวนี้ไมโครโฟนแล้วก็ speaker จะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยอ่าวิธีการเล่นนะครับเนี่ยดูมีปุ่มอยู่ข้างๆเหมือนกับตัว Suunto Wing นะกดหนึ่งครั้งก็เล่นเพลงหยุดเพลงกดหนึ่งครั้งนะครับกดสองครั้งก็คือเลื่อนเพลงกดสามครั้งก็คือย้อนเพลงกลับไปเพลงก่อนหน้าหรือว่ารับสายวางสายนะครับประมาณนี้ด้านล่างนะฮะด้านล่างจะเป็นบวกลบเหมือนกันนะตัวนี้ก็เป็นบวกลบเหมือนกันกดบวก เพิ่มเสียงลดเสียง ลบลดเสียงนะครับอ่าเปิดเครื่องก็คือบวกส่วนลบเนี่ยไม่มีอะไรไม่ได้มีไฟเหมือนเขาก็ไม่มีอะไรประมาณนี้วิธีการเล่นง่ายๆสำหรับตัว Suunto Sonic สวยไหมเนี่ยเวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า ผมว่าถ้าเกิดขยับแบบนี้เสียงมันก็จะ เหมือนจะเปลี่ยนเหมือนกันนะลองลองเลือกหามุมที่เหมาะสมกับเรา จริงๆมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละอยู่ประมาณนี้นะฮะ ใส่ดีนะ ไม่หลุดง่ายอ่ะเดี๋ยวมาลองใส่นะสำหรับตัว Suunto Wing อ่าประมาณนี้นะครับก็จะเห็นเป็นตุ่มแดงๆตรงนี้ถ้าเกิดไม่เปิดไฟมันก็จะแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เรียบๆแต่ถ้าเปิดไฟก็จะสวย อ่าเนี่ยเปิดไฟอยู่ใช่ไหม อ่ายิ่งเป็นไฟกระพริบนะสมมุติเป็นไฟกระพริบผมก็กดปุ่มลบค้างไว้ อ่าเนี่ยกระพริบไหมกระพริบไหม กระพริบยัง มีสายเรียกเข้ามานะครับจากครูเนะทีนี้เราจะรับสายแล้วก็ผงกหัวสองครั้ง อ่าเราผงกหัวสองครั้ง ก็จะสามารถรับสายได้อันนี้รับสายแล้วนะเสียงชัดดีไหมครูเนะ อ๋อโอเคนะครับนี่ก็คือการรับสายนะครับแล้วก็การใช้ ตัวหูฟัง Suunto Wing ที่ detect ตัวการผงกหัวของเราเมื่อกี้ที่เราให้ฟังก็คือต้องไปวิ่งมาราธอนสามครั้งนะครับตัวนี้จะเป็นวิ่งสิบโลวิ่ง half นะครับในงานวิ่งนะแต่ว่าในชีวิตประจำวันก็คือใช้สลับไปสลับมาทดลองกันนะครับในส่วนของการใช้งานจริงๆเนี่ยขอบอกได้เลยนะว่าเรื่องเสียงก่อนแล้วกันนะเพราะว่าทุกคนจะจะอยากรู้นะครับว่าเสียงอันไหนดีกว่ากันนะครับอันนี้ก็บอกกันตามตรงว่าเสียงของตัว Suunto Wing เนี่ยดีกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมันอาจจะเป็นตัวที่ลำโพงดีกว่า นะครับมีความแตกต่างกันชัดเจนมากโดยเฉพาะย่านความถี่ เบสแล้วก็แหลมที่ดีกว่านะครับตัวนี้จะออกเสียงก้องๆแล้วก็เสียงกลางๆสำหรับตัว Sonic นะครับ Suunto Sonic ในเพลงเดียวกันนะส่วนการใช้งานเนี่ยต่างกันกันอยู่ที่ตรงที่ว่ามันมีตัวของไฟใช่ไหมตัวนี้จะมีไฟนะครับเวลาเราเปิดเราเปิดเครื่องเนี่ยเราจะสามารถที่จะ ตั้งให้มันมีไฟไฟไฟอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้มันไม่เห็นไม่ค่อยชัดหรอกแต่ว่าพอตอนคืนอ่ะชัดมากเลย <laughs> สว่างเลยเห็นเป็นเส้นสีแดงๆนี่ก็เท่ดีนะครับเวลาใส่มันก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตัวการใช้งานอื่นๆก็คือการกันน้ำนะครับตัวนี้มันจะเป็นกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับส่วนตัวนี้เป็นกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบห้า ซึ่งอ่าถ้าเราเราไม่ได้ลง detail เยอะนะเอาแบบคร่าวๆนะตัวนี้กันฝุ่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กันน้ำได้อยู่ที่ความลึกหนึ่งเมตรอ่าหนึ่งเมตรนะว่ายน้ำได้ประมาณสามสิบนาทีเขาบอกนะแต่ผมว่ามันก็พอได้แหละสำหรับการว่ายน้ำเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงเนาะเออมันไม่ได้แช่น้ำตลอดนะครับตัวนี้ผมว่าใส่ว่ายน้ำได้หรือว่าไตรกีฬาอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคน จะอ่าใส่ฟังเพลงไปด้วยเพลินๆอ่ะนะครับตัวนี้นะครับส่วนตัว Suunto Sonic เนี่ยผมว่าใส่ว่ายน้ำไม่ได้หรอกเพราะว่า ไอ พี ห้าสิบห้าเนี่ยจริงๆมันกันน้ำได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะมีฝุ่นเข้าได้นิดหน่อยเพราะว่ามันห้าสิบห้านะตัวห้าสิบห้าเนี่ยมันก็คือ สเปคมันเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเท่าๆกันกับตัวของ ตลับตัวนี้ด้วยตัว power bank เนี่ยก็คือ ไอ พี ห้าสิบห้า ก็คือจริงๆก็คือไม่ได้กันน้ำอะไร เยอะแยะนะครับไม่ได้แช่น้ำได้สำหรับตัว power bank ก็จริงก็ไม่ควรแช่น้ำหรอกนะครับประมาณนี้ความแตกต่างกันนะครับในการใช้งานมันก็อยู่ที่ว่างบประมาณของเราเรา อยากได้ประมาณไหนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะวิ่งอย่างเดียวปั่นจักรยานหรือว่าออกกำลังกายนิดหน่อยไม่ว่ายน้ำก็แนะนำ Suunto Sonic ก็พอนะครับส่วนตัว Suunto Wing เนี่ยมันเหมาะสำหรับสมมติว่าคนวิ่งนานๆนะครับไป trail หรือว่าไป อะไร ultra trail อะไรไกลๆหรือว่าวิ่ง ultra อะไรเงี้ยนานๆตัวนี้จะดีเพราะว่ามันมีอ่าพอแบตมันหมดเราก็ชาร์จได้มีตัวนี้พกไปเออแล้วก็ชาร์จไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าแต่พอชาร์จเต็มแล้วก็มาฟังต่อได้ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับหรือว่ามาราธอนอย่างเงี้ยคือเพียงพออยู่แล้วทั้งสองตัวนะจะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนประมาณไหนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ หูฟังจากแบรนด์ Suunto นะครับทั้งสองรุ่นอ่า Suunto Wing ที่มีไฟกระพริบปิ๊บแล้วก็ Suunto Sonic นะครับอืมทั้งสองอันก็น่าใช้ทั้งคู่นะครับอ่าใช้คู่กันกับนาฬิกาตัวของ Suunto Race ก็ดีแต่ว่าทั้งสองอันก็คือจริงๆเนี่ยเวลาเชื่อมต่อเพลงผมจะเชื่อมผ่านโทรศัพท์นะครับนั่นก็คือจะยังเป็นจุดที่จะต้องรอกันต่อไปว่าจะมีนาฬิกาของ Suunto ที่สามารถที่จะใส่เพลงได้ <laughs> ถ้าใส่เพลงได้มันก็จะสามารถที่จะตอบโจทย์หูฟังตัวนี้ได้โดยโดยที่ไม่ต้องพกนะโทรศัพท์ไปด้วยนะครับก็รอกันต่อไปในอนาคตแต่ตอนนี้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับหูฟังที่ใช้ในการออกกำลังกายที่ครบครบเครื่องนะอ่าแล้วก็เสียงโอเคนะครับการใช้งานต่างๆก็ง่ายและสะดวกอย่างที่พาเล่นกันไปนะครับและจะมีสินค้าอะไรใหม่ๆจากทาง Suunto ก็ น่าจะมีนะเพิ่มเข้ามาในอนาคตอย่างปีนี้ก็ยังยังเงียบๆอยู่นะครับสำหรับทางแบรนด์ของ Suunto ก็รอกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนคลับ Suunto ในประเทศไทยของเรานะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าสนใจ สนใจสินค้าของ Suunto เนี่ยทั้งหมดก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน ช่องทาง Official ของ Suunto Thailand ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในช่อง Description นะครับวันนี้ผมจะก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ